ในปี 2048 มี Deadly Virus ที่เกิดขึ้น
เฮ้ยเราอยู่ที่ไหนอ่ะ เอ๊ะอะไรอ่ะโทรศัพท์เหรอ กดดิ ว้าวอุ้ยฮัลโหลวัด นะ
เติร์ดประกาศประกาศทุกมนุษย์ทุกคนรีบไปที่ shelter ที่อยู่แถวๆนี้เร็วๆ
ฮะ โอเค งั้นออกไปจากที่นี่ไปดีกว่าเฮ้ยอยากกว่า อุ้ยมีรถด้วยเหรอ
Cyber Bike Survivor Detected กำลังใช้
โว้
route ที่เร็วที่สุด
ย นั่นอะไรเนี่ยโอ้โห ซอมบี้เยอะมากเลย
Cyber Bike นั้น AI Control หลังจาก route
เฮ้ยเมื่อกี้คืออะไรอะเกือบตาย เรารีบไปดีกว่า ถึงแล้ว เรารีบเข้าไปในนี้ดีกว่าแล้วไม่รู้อะไรรหัสหาย
The destination ถึง Good Luck Survivor
ฮะคืออะไร เราปลอดภัยแล้วจากพวกซอมบี้น่ากลัว มีเตียงด้วยนอนก่อนดีกว่าสบาย อะไรอ่ะ
Shelter AI Vitality Low ช่วยหายาเพื่อที่จะ enhance serum
โอเคได้เลย นี่ไงมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันโด
นี่เซรั่มนี้สามารถ
น ยา
boost สามารถ boost vitality ของคุณ แล้วก็ improve survivability
นี่เดินตุ้มตุ้ม โอ้ยฉันได้การวิ่งเร็ว ตอนแรกสูง ตอนนี้หนึ่งเลย
Practice bench เพื่อ build up strength
วิฉันได้อ่ะ
Train melee skills using sand punch
ฉันต้องชกชกชก
sandbags
นี่ เคสลัส
คุณนั้นแข็งแรงพอที่จะใช้อาวุธได้ แต่ว่าคุณต้องมีคีย์การ์ดเพื่อไปที่ Armory ที่อยู่ข้างนอกตึก
อ๋อฉันต้องชกพวกนี้โอเคโอเค โอ้โอ้ ดูดิ อะไรอ่ะมันคืออะไร การ์ดเหรอเย้ เฮ้ยมันเหมือนปืน เข้าไปดีกว่า เจอปืน เอาปืนนี้แหละอันนี้ยังไม่ปลดล็อกโอเค อุ้ยฉันยิงได้โอ้โห ดีมากเลยอะ ทำ damage โคตรเยอะเลยอะ ทีเดียวเลยอะ โหซอมบี้มาเพิ่มเยอะมากเลย โอเคตอนนี้หมดละ เฮ้ยอะไรอะตัวอะไรเนี่ย
Warning AI มีสัตว์ประหลาดแข็งแรงที่กำลังมาบุก
<laughs> ตัวอะไรเนี่ย รีบหนีดีกว่า เราอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
Road นั้นถูกปิด
ทาง
คุณนั้นต้องเดินเพื่อไปที่ Human Gathering Point ที่ใกล้ที่สุด
อุ้ยต้องยิงหลายครั้งด้วยอันนี้คืออะไรอ่ะ เราต้องรีบหานะคุงแล้วนะคุงอยู่ไหนเนี่ยหวังว่าจะยังไม่ตายนะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่เนี่ย
มินดี้ข้างหลังเธอมินดี้
เมืองตอนแรก เฮ้ยหวัดดีเฮ้ยยังมีคนอยู่
มินดี้ มินดี้ข้างหลังเธออะ
เฮ้ยนะคุง
มินดี้ดูเหมือนว่าเธอเคลียร์ทางโดยการฆ่าซอมบี้ใช่หรือเปล่า ฟังนะไม่มีเวลาจะบอก
ใช่
ไม่มีเวลาจะพูดแล้วรีบไปกันเถอะไม่งั้นเดี๋ยวซอมบี้จะมาเพิ่มแถวๆนี้ไม่ปลอดภัยรีบไปกันเร็วมินดี้
ไป
เดี๋ยวเราไปหา safe zone ที่อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ อย่างแรกเราต้องรีบหาว่าคนที่เหลืออยู่ที่ไหน
อะไร
สไลด์เข้ามาเร็ว
โอ้
ยกมือขึ้น เออใจเย็นครับ เออในที่สุดมีคนที่มีชีวิต ดูเหมือนคุณคือคนเดียวที่โดน Cyber Bike Rescue เหรอนายหมายถึงไอ้จักรยาน AI อะนะหนอเป็นของนายเหรอ ใช่แต่ว่าคุณคือใคร เออพวกเรา short handed ทำไมคุณไม่คุยกับด็อกเตอร์อะ leader ของแคมป์อะ มินดี้ดูเหมือนว่า bike ดูเหมือนว่าไอ้
เออ
cyber bike ที่ช่วยพวกเราอะถูกส่งมาจากฐานนี้เนาะใช่มินดี้
อ๋อ
อุ้ยด็อกเตอร์น่าจะเป็นคนที่สร้าง cyber bike เนาะรีบไปกันเร็ว
ใช่ ใช่ ไม่ต้องเติมน้ำมันด้วยโคตรดีเลย
ยินดีต้อนรับ Survivor เราต้องการความช่วยเหลือของนายเรามี headset กับ grappling hook สำหรับนาย ขอบคุณนะ นี่ grappling hook จะช่วยนาย bypass พวก obstacle แล้วก็ headset แล้วก็the stay in touch แบบ radio ก็เหมือนแบบสามารถติดต่อกันได้ โอเค ขอบคุณนะ คราวนี้พวกเราก็สามารถ
ไป
โอเค ไป
แล้วออกไปข้างนอกเอาก่อน
ไป test grappling hook กันมินดี้
กดอะไรอ่ะ กดอะไรอ่ะ
ปีบหลังจากพยายามgrappling
อ๋อกระโดด
hook คุณสามารถไปตรงข้าม ถนนได้ไหม มันพวกเราได้ตรวจจับสัญญาณ โอเคมันที่มีสัญญาณที่ถูกตรวจจับเราต้องรีบไปเร็ว ตรงนั้นไง ตรงนั้นมันดิ
โอเค นี่ไง
นั่นเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พวก
โอ้น่ากลัว
แบบอยู่ดีๆ ก็มีพวกซอมบี้โผล่มาจากไหนไม่รู้เนอะดิเฮ้ยนี่สัญญาณอะไรอ่ะ
อืม ข้างล่าง
นี่คืออะไรมันดิ
อ๋อกระโดดไปบนนี้มั้ง
ไม่มันดิตรงอ๋อ เรายังไม่รู้วิธีการเปิดกล่องนี้เราควรถามคนอื่นไหม
หืม อะไรอ่ะ
บีบด็อกเตอร์เราไม่เห็นใคร เรารู้สึกอะไรแปลกๆเออมันดิไม่เคยไม่เห็นใครฮะซอมบี้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
What the hell ซอมบี้มันดิปีบเกิดอะไรขึ้น มีซอมบี้เยอะแล้วพวกเขากำลังยิงมาดิทำไงดี ปีบ มันคือเขาคุณ เดี๋ยว ฮะ ยิงเร็วยิงเร็ว ยิง What the heck มินดี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออทำไมมันมีปืนเลเซอร์ OP จัง เฮ้ย
นั่นมันคือ มันคือคุณ manage ที่จะ escape shelter นั้น คุณนั้นรอดจาก shelter นั้น
ฮะ
อ๋อไอฐานแรกไงที่เธอไปอ่ะ
อ๋อเออใช่
เฮ้ยหรือว่าเขาคือคุณหมอที่ควบคุมไอ้ซอมบี้ยักษ์ตัวนั้นนะมินดี้
ใช่ใช่ใช่
คุณคือมนุษย์เหรอ Well well ให้เราบอกเราจะให้นายอยู่อีกหนึ่งวันที่มีชีวิตนะ เราจะให้นายมีชีวิตอีกหนึ่งวันนะ หืม What the heck
เอออะไรอ่ะ
นี่นายโอเคไหมนายได้ยินเราไหม เราได้ยินแล้วแต่เราเจอใครแปลกๆมาก หรือว่าเขาเป็นซอมบี้ที่คุยได้ เขาน่าจะเป็นคนที่ควบคุมซอมบี้ยักษ์ที่ทำลายฐานนี่ใช่ป่ะมินดี้
เออใช่ใช่ใช่
รีบกลับไปที่แคมป์กันเร็ว
ได้ได้ อุ้ย
คนนั้นเขาน่าจะเป็นคนที่ควบคุมซอมบี้หรือเปล่านี่
เฮ้ย
ไปกัน
เออซอมบี้ก็เข้ามาไม่ได้
แบบมีหลายอย่างที่ต้องถามอ่ะ คุณหมอเขาน่าจะรู้เยอะนะอ่ะขอบคุณมากที่นายรอดเพราะเราเสียไปหลาย brother อ่ะดูเหมือนนายมี natural talent สำหรับ combat feel free ที่จะออกกำลังกายที่นี่ action โอเคมันเด้
นี่อะไรวะเนี่ย
ต้องฝึก ฝึก อ๋อไหนๆก็แล้วตอนฝึกมาคุยกันป้ามินดี้ในที่สุดเรามีเวลาว่างแล้วอะ
เออใช่นะครูก็คือตอนนั้นน่ะอยู่ดีๆเราก็เกิดมาตรงไหนไม่รู้อะแล้วแบบฉันตื่นมามีซอมบี้เต็มเราเลยแล้วก็ต้องชกตัวหนึ่งอะเสร็จแล้วฉันก็เห็นไอ จาก ไอมอเตอร์ไซค์นั้นนั่นแหละ
ว่าแต่มินดี้ เอาฝึกกันต่อเถอะ อ๋อ เยี่ยมดีว่าแต่ตอนนั้นน่ะเรากำลังขับรถไปเที่ยวกับเธออะแล้วรถก็ชนอะ
อืม
แล้วเราก็ตื่นมาตรงสะพานอะ
อืม
เต็มไปด้วยซอมบี้อะแล้วเราก็เจอรถ cyber bike
เหมือนกัน
ซึ่งรถ cyber bike น่าจะถูกสร้างโดยด็อกเตอร์นะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเราก็เจอฐานอันนึงเก่าๆอ่ะที่ไม่มีใครอยู่อ่ะแล้วหลังจากนั้นก็มีซอมบี้ยักษ์โจมตีฐานอ่ะ ไอ้คนแปลกๆคนนั้นน่ะน่าจะเป็นคนควบคุมซอมบี้ยักษ์แน่เลยน้องดิ
อืม
แล้วแต่เธอเล่าเรื่องของเธอสิ
ก็คือ เราเห็นเหมือน shelter อันหนึ่งอะ อยู่ดีๆก็มีโทรศัพท์ น้อง ในไลน์อะมี ข้อมูล มีอะไรพิมพ์มาไม่รู้อะ แบบเหมือน shelter มี shelter อยู่อะแล้วฉันก็ตาม GPS อะไปอะแล้วฉันก็เจออะ เออ แล้วฉันอยู่ในนั้นสักพักอะ อืม แล้วเสร็จแล้วก็มีซอมบี้อยู่ข้างนอกเต็มเลย
อ๋อ เธอเจอซอมบี้ยักษ์ตัวนั้นด้วยปะ
เอออยู่ดีๆมันก็มา
เหมือนซอมบี้ยักษ์จะฆ่าคนทุกคนเลยเนาะใช่ไหมดิ เธอคิดปะ มาคุยกับทหารกันเถอะ ตอนนี้คุณนั้นเก่งขึ้นแล้ว เอาคีย์การ์ดนี้แล้วไปเก็บ supply จาก pharmacy
นี่นะห้องฉันไปก่อนนะ
เราด้วยมันดีเราก็ต้องไปช่วยเหมือนกัน ระวังนะจะมีซอมบี้อยู่ข้างในอ่ะ
ทำไมเราไม่เข้าทางนี้
ก็ โอเคที่นี่ดูว่างแฮมดีมันใครอ่ะ
โทรศัพท์เราหายโทรศัพท์เราอยู่ที่บ้านแต่มันหายไปแล้ว
กันเถอะ เฮ้ยนั่นมันตัวอะไร น่าจะเป็นซอมบี้ที่อยู่แถวๆนี้ แฮมดีหาทรัพยากรกันเร็ว
<laughs>
ดีนะที่คุณหมอเขาให้เรดิโออ่ะจะได้คุยกันได้อ่ะตรงเนี้ยมันดี มันมีอยู่ รีบไปกันเถอะ
พี่ไปเร็ว
เอาหากันก่อน
เย้เจอแล้ว
เก็บแล้วเก็บเยอะๆมีของนั่นไงมันดีตรงเนี้ย
ฉันเจอแล้ว
ตรงเนี้ยมันดีเธอเก็บยังอ่ะ ทรัพยากรเพียบเลย
เราด้วย
หาก่อน นี่ไงมันดีตรงเนี้ย
แต่แป๊บนึงเราแป๊บ
เอ้ย มันดีพวกซอมบี้มันตื่นแล้วอะ What the heck เรานึกว่าซอมบี้พวกนี้ตายไปแล้วนะ
อุ้ยตายอะไร ตายอะไรมันก็แค่เขาเรียกว่าอะไรนะนอนอยู่ ไม่ใช่ดิมันก็แค่สลบ วิเจอนี่ด้วยมันคืออะไรไม่รู้
ไปหาทรัพยากรกันโอเค
เราเจอหมดแล้วอ่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วไปเถอะเจ๊ เดี๋ยวออกมาเร็ว กลับไปที่แคมป์กันเถอะ
โก้
แบบงงมากเลยอะเกิดอะไรขึ้นอะแต่เราคิดว่าคนแปลกๆคนนั้นน่าจะควบคุมซอมบี้นะที่เจอกันบนตึกอะ นี่เราขอโทษที่จะบอกไปมันมีซอมบี้ใน pharmacy ในร้านยา piece of cake พวกนั้นคือ item ที่นายกำลังหาอยู่เหรอ ใช่ แต่ item พวกนี้สำหรับคุณใช้ไปเพื่อ body enhancement โอเคร่องแข็งแรงขึ้นมาเถอะ
ฉันไปดีกว่า
มา เย้เรารู้สึกแข็งแรงขึ้นมากเลยน้องดิ อย่างนี้เราก็ฆ่าซอมบี้ได้อย่างง่ายดายแล้วดิ เฮ้ยไปฝึกกันเถอะ
ฉันจะฝึกกล้ามเนื้อมือดีกว่า
ว่าแต่นี้เธอบอกเราได้ป่ะว่า มันเกิดอะไรขึ้นอยู่ตอนเนี้ย
ก็คือ ที่มันเกิดขึ้นอยู่ก็คือ
แบบเชื่อมโยงทุกอย่างอะ
ซอมบี้น่าจะระบาดที่โลก มันอาจจะมีใครก็ได้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ที่เป็น
ก็น่าจะเป็น
ซอมบี้เจ้าของซอมบี้พวกนี้
ไอคนที่เจอกันบนตึกไอตรงนั้นนะจำได้ป่ะที่เขาใส่หน้ากากแปลกๆอย่าเพิ่งไปมันดิยังไม่ได้คุยกันเลย
อะไรอะไรอะไร
กลับมาก่อน
เราดูหน้าเขาอยู่
เย้เธออยู่ไหนกลับมาตรงคุณหมอเลย
ว่าฉันอยู่ใกล้ๆเลย
เรากำลังคุยอยู่นะเธอวิ่งไปที่อื่นก็ไม่ได้ ก็คือ เราคิดว่าไอคนที่เอาใส่หน้ากากแปลกๆอันนั้นที่เจอกันบนตึกอะใช่ปะ เขาควบคุมซอมบี้อยากรู้ป่ะทำไม อย่างที่หนึ่งเขาดูแปลกๆ อย่างที่สองซอมบี้ถือปืนได้ยังไงมันก็ต้องมีใครควบคุมซอมบี้หรือไม่ก็อัปเกรดซอมบี้ใช่ไหมเด้
ใช่ใช่ใช่
อย่างที่สี่ไอคนใส่หน้ากากแปลกๆคนนี้เขาน่าจะเกี่ยวข้องกับ ไอซอมบี้ยักษ์ตัวนั้นน่ะ ก็หนึ่งก็ยังไม่แน่ใจแหละแต่ก็น่าจะเกี่ยวข้องอ่ะ
ให้หมดเลยเนาะ พอไหมพอ
ฝึกกันเถอะเด้
เราต้องไม่คุยกับเขา
เดี๋ยวค่อยคุยออกกำลังกายกันก่อน
เราจะให้ถึง20เลย
แต่พอต้องที่จริงเราต้องรีบไปบอกกับไอ้ทหารนะ เพราะว่าเขารู้เยอะสุดแล้ว แล้วก็เขาก็รู้เกี่ยวกับ เขาอาจจะรู้เกี่ยวกับคนใส่หน้ากากคนนั้นก็ได้อะ
อืม
เขาต้องหายารักษา ดีนะที่ไซเบอร์ไบค์มาช่วยอ่ะมันขับให้เองไม่งั้นพวกเราคงหลงทางแล้วเนาะ
เออใช่
ฝึกเองแล้วกัน แล้วคิดว่าพวกเราควรมีอาวุธใหม่นะ เพราะอย่าลืมเราต้องเตรียมพร้อมเผื่อไอ้คนใส่หน้ากากคนนั้นมาบุกอีก
เทคโนโลยีดีมาก แต่ตอนนี้ซอมบี้บุก
บ๊ายบาย
บ้า